วัดคลองมงคล บ้านคลองเคียน ตำบลหนองกรด อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ โดยพระอธิการปรเมศ ปัญญาวชิโร เจ้าอาวาส ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อสมทบทุนสร้างห้องน้ำ ทอดถวายณวัดคลองมงคล ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดการ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สิบสอง นาฬิกา ตั้งองค์กฐิน ณ ศาลาการประเรียน วัดคลองมงคล สิบเจ็ด นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน ยี่สิบหก พฤศจิกายน เจ็ด นาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบ นาฬิกา พิธีทอดถวายผ้ากฐิน จึงขอบอกบุญขอเชิญชวนทุกท่านร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน และขอเชิญท่านผู้ใจกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่พระอธิการปรเมศ ปัญญาวชิโร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม ห้า สี่ หก สอง สอง พุทธศาสนิกชนผู้อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี หก สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด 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 ชื่อบัญชีวัดคลองมงคล ร่วมสร้างบุญกุศลกับวัดคลองมงคลในครั้งนี้ ได้บารมีมหากุศลใหญ่